สวัสดีครับ ก็วันนี้อากาศดีครับ หลังจากลมแรงมาหลายวัน วันนี้ก็มีลมโชยหน่อยๆครับ นกเขาร้องเยอะเลยครับวันนี้ เดี๋ยวเดินเลาะหากับข้าวกันครับ หาทำเลที่เหมาะๆเปิดลำโพงต่อนกเขากันครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ นกเขาชวาครับ ระยะสามสิบเมตร ยิงด้วยลูกหัวโดม ยี่สิบหกเกรนครับ อยู่นี่ครับ เข้าต้นคอครับ นกเขาชวาครับ ระยะสี่สิบเมตร อ่ะอยู่นี่ครับ โอเคครับ ระยะสี่สิบเมตรครับตัวนี้ อยู่นี่ครับ โอเคครับ นกเขาใหญ่ ยิงด้วยลูกหัวโดมครับ โดนครับ ครับ เมื่อกี้เห็นร่วงลงสองตัวนะครับ แต่ตอนที่ยิงนั้นผมเห็นแค่ตัวเดียวครับ เดี๋ยวไปดูว่า ลงสองนี่มัน นกหรือว่า กิ่งไม้ร่วงครับ ตัวนี้ เป็นตัวที่ร่วงข้างนอกครับ สองตัวจริงๆด้วยครับ ยิงนัดเดียวได้สองตัวครับ น่าจะเกาะอยู่คู่กันครับ ยิงเข้าตรงโคนปีกทั้งสองตัวเลยครับ ได้แบบฟุกๆครับแต้มนี้
ว่าบ่ ครีมทาผิว ทาไปคราวนั้นรู้สึกมันมันมื่น ผิวเรา เนาะ มันมื่นแล้วนุ่มนุ่มนะ จ้าแม่ทาแล้ว
ครับแบตโทรศัพท์ผมใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมคงไม่ได้ถ่ายตอน เดินไปเก็บแต้มให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไม้ต่อนกเขากันเลยครับพอดีเจอต้นไม้ มัน กิ่งมันไม่ค่อยมีใบฮะน่าจะเหมาะอยู่ครับ ไม่อยู่ โดนครับ โดนครับ ครับสายสายลมเริ่มแรงแล้วครับ ก็เดี๋ยวกลับแล้วครับ วันนี้ได้เยอะอยู่ครับ ได้ไป สิบกว่าตัวครับสิบตัวสิบเอ็ดตัวนี่แหละครับ ถือว่าหมานมากเลยครับวันนี้ กับวันที่อากาศดีๆครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ